Welcome to the Art Gallery ชวนเสพงานศิลป์สวยๆ ดูการแต่งแต้มสีสันแห่งจินตนาการ ลายเส้นที่พริ้วไหว สีที่ผสมผสานไปด้วยกันอย่างกลมกลืน ภาพเหล่านี้คืองานศิลปะที่ไม่อาจประเมินค่าได้ และนี่คือโฉมหน้าของศิลปินประจำหอศิลป์แห่งนี้ ใช่แล้วล่ะครับ ภาพวาดเหล่านี้เป็นฝีมือของผู้สูงวัยที่หอศิลป์บ้านผู้สูงอายุราชสีมา ที่กำลังปลดปล่อยจินตนาการกันอย่างเต็มที่ ว่าแต่คุณลุงคุณป้ากำลังวาดอะไรกันอยู่ครับ
อันนี้คุณยายทำอะไรอยู่คะ
วาดภาพ
เป็นภาพอะไร
สีดอกบัวค่ะบุพเพ
แล้วเวลามาวาดรูปอะไรอย่างนี้มันแบบเพลินไหม
ก็ ก็ แก้รำคาญไปได้ เงียบๆไปเรื่อยๆ
แกรำคาญก็มา สับรุ่นแม่เลยนะครับเนี่ย
เป็นเจ้าว่าวาดก็ใช่ เพราะมันออกมาทรงนั้นนะนะแต่ถ้าถามว่า มันเป็นรูปที่มันได้เรื่องได้ราวเหมือนกับคนอื่นเหมือนศิลปินไหมไม่ใช่หรอก
อ้าวทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะคุณลุง
เป็นเป็นรูปที่เราวาดเล่นๆสนุกสนุกตามอารมณ์ของคนวาดอะนะ เป็นสีตามใจเรามากกว่านึกอยากจะใส่สีอะไรก็ใส่ใส่แล้วมันที่มันสะใจดีก็ใส่เงี้ย
ค่ะ
อันนี้คุณแม่ทำอะไรอยู่คะ
ระบายสี เลิฟของปีใหม่
เป็นปฏิทินเหรอ
เป็นปฏิทินค่ะ
แล้วนี้สีสันนี่เราคิดเองเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ แล้วยายคิดว่าใช้เป็นคนชอบสีอ่อนๆก็เลยทำอย่างนี้ไป ก็หลายๆสีผสมกันตามความชอบของเรา
ที่นี่ก็คือหอศิลป์บ้านผู้สูงอายุราชสีมาค่ะอยู่ในกลางเมืองของจังหวัดนครราชสีมาเลยค่ะ เป็นพื้นที่ที่มีแนวความคิดค่ะ จากการนำประโยชน์จากศิลปะแขนงต่างๆค่ะ เข้ามาเป็นสื่อเพื่อส่งเสริมสุขภาพเพื่อการบำบัดทั้งด้านร่างกายจิตใจอารมณ์และความรู้สึกค่ะ
ที่หอศิลป์แห่งนี้เป็นพื้นที่จัดแสดงผลงานของผู้สูงวัย พื้นที่ทำกิจกรรมด้านศิลปะ โดยจะมีนักศิลปะบำบัดคอยให้คำแนะนำและชักชวนผู้สูงวัยมาทำกิจกรรมครับ ไม่ว่าจะเป็นวาดรูป ระบายสีหรือกิจกรรมอื่นๆที่ผู้สูงวัยชื่นชอบอย่างถัก knitting ร้อยลูกปัดอย่างคุณป้าท่านนี้ร้อยลูกปัดอย่างมีความสุขเลยล่ะครับ
พวกสร้อยนี่ก็ร้อยเองนะคะ สร้อยก็ร้อยเอง
อืม มีอะไรบ้างครับที่ร้อยเอง
เนี่ยสร้อยร้อยเอง
สร้อยคอข้อมือ
ข้อมือก็ร้อยเองค่ะ
นี่แม่ชอบสีชมพูใช่ไหมล่ะครับ
<laughs> ชอบสีชมพูค่ะ สังเกต สังเกตเก่งจังเลย
ก็อืมมองจากดาวอังคารก็ยังรู้เลยครับแม่
ยังไม่ยอมแก่ค่ะ
อา อย่าไปยอม
เออ ไม่ยอมเลย ถ้าเราทำตัวแก่จะยิ่งแก่ค่ะ
ประโยชน์ของศิลปะนะคะทางด้านร่างกายค่ะ ผู้สูงอายุก็จะได้กล้ามเนื้อได้พัฒนากล้ามเนื้อมือค่ะ แล้วก็ทางด้านจิตใจนะคะ ก็จะได้ได้เกิดสร้างสมาธิค่ะ อีกอย่างก็ยังได้มีปฏิสัมพันธ์ในการสื่อสารในในกิจกรรมร่วมกันค่ะ
ผ่อนคลายแล้วถูกมีความสุขนั่นแหละค่ะได้เพื่อนร้องเพลงด้วยกันเฮฮากันไปตามภาษาเราคนแก่เนี่ยทีมเราทั้งนั้นเลยนะคะทีมนักร้อง
แหมพูดขนาดนี้ขอสักหนึ่งบทเพลงได้ไหมล่ะครับแม่อ่าเพลงนี้เอาไว้ร้องตอนแปดโมงเช้าก็ได้ครับแม่ไม่เป็นไรมีเพลงอื่นไหมครับแม่
นี่คือสถานแห่งบ้านวัยทองที่ฉันปองมาสู่